พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถานซึ่งตรงกับวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ความว่านายคาซีมโจมาสโตคาเยฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานกรุงอัสตานา ในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวคาซัคสถาน เป็นที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้เจริญงอกงามมาเป็นลำดับ ความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายกระชับแน่นแฟ้นและเพิ่มพูนมาอย่างต่อเนื่องตลอด3 ทศวรรษที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศไทยและสาธารณรัฐคาซัคสถานจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันใกล้ชิดทั้งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้นายจิรพัฒน์บรรทูลรองประธานที่ปรึกษาสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มกลัดที่ระลึกล้อมเพชรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จำกัดในนามของเคทิสกรุ๊ปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยเป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาหมู่บ้านสายใจไทยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสุนันทาแพงสุขและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบโครงการระดมทุนเพื่อความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและสมทบโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2567 นางพรทิพย์ตั้งกีรตินายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนโครงการตามพระราชดำริและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีองค์กรสมาชิกสมาคม นายวิสิตลิ้มประนะคณะทำงานดำเนินงานร้านภูฟ้านำนายสุขุมธรรมณีวงศ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเรนอาคาโฮลดิ้งจำกัดและคณะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์เพื่อพระราชทานไว้ใช้ในกิจการของร้านภูฟ้ากองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นางสาวพันพิมลสุวรรณพงษ์และคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลงานภาพสื่อประสมลงรักปิดทองสืบสานต่อยอดป้องจักรีในโอกาสนี้นายธีระวานิชธีรนนท์เจ้าของ 333 แกลเลอรี่และผู้สะสมผลงานของอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ศิลปินแห่งชาติร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดภาพของอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ด้วยนางสาวอัยมันอัยรากุลวัฒน์ผู้อำนวยการจัดงานนิทรรศการแสดงภาพวาด The Nature Elegance ธรรมชาติที่สง่างามรอบตัวเรานำคณะผู้จัดงานนิทรรศการและศิลปินผู้วาดภาพน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายภาพวาดเพชรน้ำหนึ่ง นายวินยุทธโคชภักดีนายกสมาคมศิษย์เก่าจิรดาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำผู้บริจาคเงินสนับสนุนการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลจิรดากตัญญูตาครั้งที่ 1เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสนี้คณะกรรมการสมาคมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางเพชรพริ้งสารสินนายกสมาคมนิสิตเก่าอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดที่ 25 และชุดที่ 26 เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสพ้นจากหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่ใหม่ ในโอกาสนี้คณะกรรมการบริหารสมาคมชุดที่ 26 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับเงินจากการจัดกิจกรรมต่างๆสมทบทุนมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนิสิตเก่าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้รับการคัดเลือกเป็นนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มพระเกี้ยวทองคำกับคณะกรรมการสมาคมและผู้สนับสนุนสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก เวลา 14:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้พระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอบางปะหันเจ้าอาวาสวัดตาลเอนตำบลตาลเอนอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายสิ่งของต่างๆในโอกาสนี้คณะศิษยานุศิษย์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พระครูปลัดจิรยุจิรวัฒโนพระอาจารย์สอนศีลธรรมประจำหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมวัดราชคีรีหิรัญญารามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยพระภิกษุคณะศิษยานุศิษย์และนางรำศิลปินชุมชนบ้านเนินสะอาดอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเฝ้าถวายและเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์ตู้เพื่อใช้ในกิจกรรมของสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดสภากาชาดไทยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลกับสมทบทุนมูลนิธิราชสุดาและสิ่งของต่างๆนายกองโทภัทรดิตสิงหเสนีเลขาธิการสิงหเสนีสมาคมนำสมาชิกสกุลสิงหเสนีและสายสัมพันธ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสนี้พระสงฆ์ร่วมเข้าเฝ้าถวายพระพุทธรูปด้วย รองศาสตราจารย์เสถียรธัญศรีรัตน์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายพร้อมด้วยคณะผู้แทนชมรมกอล์ฟปทุมวันสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันและชมรมกอล์ฟอุเทนถวายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่ 6 ประจำปี 2562 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้แทนจากทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ ประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนำคณะกรรมการมูลนิธิและคณะผู้บริหารองค์กรที่สนับสนุนการจัดการแข่งขันวิ่งการกุศลต่อต้านการทุจริตวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันสมทบทุนมูลนิธิสวนหลวงร.9 นางสุทธิกัญญาไทยเพชรประธานกลุ่มนายกสโมสรโรตารี่ภาค 3350 รุ่น 116 ปี 2563 ถึง 2564 และคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุภชัยวีระภุชงค์เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 นำคณะกรรมการสถาบันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปและเหรียญพระพุทธปฏิมาธรรมจักรมุทรากับพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำลองพร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานเป้าหมายการทำงานของสถาบัน นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดนำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน 47 ปีดอกบัวคู่มินิฮาฟมาราธอนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกล้องถ่ายภาพพร้อมอุปกรณ์เพื่อพระราชทานแก่ช่างภาพส่วนพระองค์กองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไว้ใช้ในการปฏิบัติราชการ นายไกรตั้งสง่าประธานมูลนิธิโรตารี่สโมสรโรตารี่เจริญนครภาค 3350 โรตารี่สากลและคณะจากสโมสรโรตารี่ภาค 3350 ภาค 3360 ภาค 3661 และภาค 3662 เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลฉุกเฉินขั้นสูง Advanced Life Support Ambulance ALS เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่